ค่ะพี่น้องกระเทียมป่ามาแล้วจ้า ผู้ใดสนใจมาเด้อจ้าเด้อมาเอาไปผัดน้ำมันหอย ผัดน้ำมันหอยแซ่บแซ่บจ้าอ่อน เข้าพริกเข้าเกลือดีดีค่ะพี่น้องค่ะ นี่ละผักป่าผักธรรมชาติเฮาหากิน เพิ่นปลูกด้วยธรรมชาติจ้าพี่น้อง บ่มีสารพิษเกลือปนจ้าพี่น้องจ้า นี่ เห็นบ่ เพิ่นเกิดนำเม็ดนำเมล็ดของเพิ่น เกิดนำป่าไม้ ฮอดฤดูกาลเพิ่นก็มาเองค่ะพี่น้องค่ะ สวยงามจ้า อ่ะขอบคุณหลายๆพันสนใจเข้ามาได้เด้อจ้าเด้อ พี่น้องคะกระเทียมป่ามาแล้วเด้อจ้าเด้อ กระเทียมป่ามาแล้วสวยๆงามๆ ใครอยากได้สนใจติดต่อเด้อจ้า มาเอาไปกินจ้ากระเทียมป่าผักธรรมชาติผักเกิดเอง หากินเองจ้าพี่น้องจ้า สวยๆงามๆจ้ามาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่ผักกระเทียมป่าเกิดแล้วเกิดก็บ่แม่นเกิดอยู่ใกล้ๆเด้ค่ะพี่น้อง ไปพึ่งมาฮอดบ้านจ้าล้างยังบ่ทันได้แล้วอยู่นี่ สิเฮ็ดผักดองจ้าพี่น้องจ้าอ่อนดีดีเฮ็ดผักดองแล้วกินแซ่บบ่คือกระเทียมบ้านเด้ ใบบ่แข็งจ้าพี่น้อง สิเฮ็ดผักดอง ใส่กระปุกไว้ถ้ากินจ้าพี่น้องจ้า เอาผู้ใดสนใจมาเอาไปผัดน้ำมันหอยเด้อจ้าติดต่อได้จ้าพี่น้องจ้า นี่ค่ะอยู่เฟอร์ดันดาจ้า ไปขับรถว่ามันใกล้เด้ค่ะพี่น้องสี่ชั่วโมงจ้าพี่น้องจ้า นี่ ผักป่าฮอดฤดูผักป่าเกิดถ้าเห็น เห็นว่ามีอยู่ไสก็ไปเนาะพี่น้องเนาะไกลปานใดก็ต้องไปเพราะว่าของกินแนวมัก นี่กินแล้วก็เป็นยาพร้อมเด้อจ้าพี่น้อง นี่ นี่ต้นน้อยเพิ่นก็ติดมาพร้อมต้นน้อยเพิ่นติดมาก็สิไปไว้ถ้าปลูกค่ะพี่น้องค่ะ นี่ นี่พี่น้องผักป่างามๆกระเทียมจ้ากระเทียม